คุณรู้หรือไม่พลังของจิตของมนุษย์ บำบัดเยียวยารักษาอาการเจ็บป่วย ให้กลับมามีสุขภาพแข็งแรงในเร็ววันได้ Healing Meditation สมาธิรักษาโรคเพื่อการบำบัด เยียวยาอาการเจ็บป่วย ฝึกปรับสมดุลจักระเคลียร์ล้าง พลังลบพลังแฝงล้าง implant ขจัดความกลัวเสริมสุขภาพ เซลล์สุขภาพจิต ให้แข็งแรงชะลอ ไว้ด้วยพลังจักรวาลที่มีรอบตัวคุณ และในอนันตจักรวาล พลังจักรวาลการแพทย์พลังงานการแพทย์แผนอนาคต หลังจากเปิดจักระ 100%แล้ว อย่าลืมฝึกหมุนจักระ สม่ำเสมอนะคะทุกคน ฝึกซึมซับรับพลังจักรวาลด้วยตัวเอง เพื่อความสุขสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว มีสมองความจำดีเฉลียวฉลาด ด้วยการฝึกรับส่งพลังจักรวาล The Master Healing Master บุญญาพร ศิษย์วิชาพลังจักรวาล เกื้อกูลบุญญาพร